อร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะทักมาในช่องแชทก็ได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับล่าสุดเลยนะคะ นี่ค่ะต้นแรก เอาไล่จากต้นสุดท้ายแล้วกันนะคะ ต้นที่สามสิบหกนะคะ เขื่อนป่าสักหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใบเขาหนานะคะ โตมาเนี่ย นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ต้นที่สามสิบห้านะคะ เมืองนครชุม เป็นไม้หน่อนะคะ ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ สามสิบสี่ค้างคาวดำไซส์ตั้งแม่สามร้อยบาทค่ะตะแนว สามสิบสามอสงไขยหนึ่งร้อยบาทนะคะ สามสิบสองพญาดำรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามสิบเอ็ดมหาชัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามสิบหนุมานคลองเมืองแผงหนึ่งร้อยบาทนะคะ องค์หญิงทอฝันป้ายโหดหนึ่งร้อยบาทนะคะ พรหมพิมานเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ลูกไม้ต้นโตๆเลยห้าสิบบาท พระรามห้าสิบบาทนะคะ ปราสาททองห้าสิบบาท ทรัพย์เจริญห้าสิบบาท ทรัพย์เจริญห้าสิบบาท บัวสวรรค์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พรหมพิมานป้ายโหดๆเก้าสิบบาทนะคะ บัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาท อันนี้ต้นเล็กนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายแดงๆห้าสิบบาท อาจารย์คงใบกลมป้ายชมพูเก้าสิบบาท สักกุระนะคะห้าสิบบาท เศรษฐีเมืองเพชรหนึ่งร้อยบาท ศรีกัญจนาภิเษกเจ็ดสิบบาท นางเรไรเจ็ดสิบบาทนะคะ เรือนหลวงสามสิบบาทค่ะ อัญมณีสี่สิบบาทนะคะ บางพีห้าสิบบาท บันดาลทรัพย์ห้าสิบบาท ศรีมหาโพธิ์ห้าสิบบาท มงคลทรัพย์สามสิบบาท ในจันหนวดเขี้ยวสามสิบบาท ขุนรัตนาวุฒิหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผาซ่อนแก้วเจ็ดสิบบาท อับสรสวรรค์ห้าสิบบาท นพเก้าห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรแผง ด่างเยอะๆสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าด่างน้อยนะคะ แบบแผงร้อยห้าสิบ อมณีล้อมเพชรด่างแบบไม่เยอะร้อยห้าสิบบาท มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ หรือว่า YouTube เพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ติดตามมาติดตามกลับนะคะ สวัสดีค่ะ